เงาในความมืด ตอนที่ห้า ประตูแห่งความทรงจำ คิมยืนอยู่หน้าประตูสีทอง ที่มีแสงเรืองรองสว่างวาบออกมา มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่ลึกๆในใจเหมือนมีแรงบางอย่างผลักดันให้เขาเปิดมัน นิมยืนอยู่ข้างๆเขา มองเขาด้วยสายตานิ่งสงบ เธอไม่พูดอะไรอีกแล้ว ดูเหมือนการการตัดสินใจครั้งนี้ ต้องเป็นของคิมเพียงคนเดียวเท่านั้น คิมสูดหายใจลึกๆ เอื้อมมือไปจับลูกบิด และผลักประตูเปิดออกช้าๆ ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าจากภายในทะลักออกมา คิมต้องหยีตาเพื่อปรับสายตา ก่อนที่จะก้าวข้ามผ่านธรณีประตูเข้าไป ข้างในนั่นมันไม่มีอะไรเลย นอกจากทางเดินแคบยาว และภาพ ที่แปะอยู่ เหมือนลอยเคว้งคว้างอยู่ในอากาศสองข้างทาง ซึ่งเต็มไปด้วยรูปภาพ จนดูเหมือนลอยเคว้งคว้าง ทั้งที่มันถูกแปะติดอยู่ข้างผนังทางเดิน แต่ความที่มันเยอะมากทำให้รู้สึกเหมือนแบบนั้น เหมือนมันลอยได้ เหมือนภาพที่เคลื่อนไหวได้ คิมค่อยๆเดินผ่านแต่ละภาพ ทีละภาพ ภาพแรกเขาเห็นตัวเองตอนเด็ก นั่งอยู่ในมุมมืดของบ้านหลังเก่า แม่ของเขายืนอยู่ตรงหน้าเขาและตะโกนใส่ด้วยคำพูดที่บาดลึก ทำไมแกถึงยังอยู่ที่นี่ ทำไมไม่หายไปซะ คิมเม้มปากแน่น ความความทรงจำที่เขาคิดว่าลืมไปแล้ว รู้สึกชัดเจน จนเจ็บแปลบขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนภาพถัดไป เขาเห็นตัวเองในวัยรุ่น เดินคนเดียวกลางสายฝน ฝ่าแสงไฟสลัวของเมืองที่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเรียก ไม่มีใครหันมามอง ไม่มีใครเห็นเขาจริงๆ คิมเดินต่อไป ใจเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง เขาเห็นภาพสุดท้าย และภาพนี้เองที่ทำให้เขาหยุดนิ่ง ภาพของเขาในวันนี้ นั่งอยู่บนเตียง ในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง ในมือถือโทรศัพท์อยู่ ดวงตาว่างเปล่า ใบหน้าซีดเซียว และข้างหลังเขา มีเงาดำบางอย่างกำลังยื่นมือมาจับที่ไหล่ของเขาเบาๆ นั่นมันอะไรกันน่ะ คิมพึมพำเสียงเบา หัวใจของเขาเต้นรัวจนเจ็บไปทั้งอก ความทรงจำอันคลุมเครือบางอย่างพุ่งวาบขึ้นมาในหัว คืนก่อนที่เขาจะมาที่นี่ เขาควรจะตายไปแล้ว เขาจำได้ว่าเขานอนหลับไปพร้อมกับขวดยาเปล่าๆข้างเตียง ทันใดนั้น เสียงนีมก็ดังขึ้นข้างหลังเขา นายไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ที่นี่เป็นที่คั่นกลางระหว่างโลกของคนที่ยังมีหวัง กับโลกของคนที่ยอมแพ้แล้ว คิมหันกลับไปมองเธอ นีมมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า และบางอย่างที่เหมือนจะเป็นความหวัง แต่ถ้านายยังจำได้ว่านายอยากมีชีวิตอยู่ นายยังกลับไปได้ เสียงกรีดร้องดังแว่วมาไกลๆ ทางเดินเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้ง บางสิ่งจากโลกมืดกำลังไล่ตามเขามา นีมเอื้อมมือมาจับมือเขาแน่น เธอถามเสียงแผ่วเบาแต่จริงจัง คิม นายเลือกอะไร นายจะไปต่อ หรือว่านายจะอยู่ที่นี่ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้กับตอนต่อไปค่ะ